ล้างพอร์ตไหมเพราะหลังสงกรานต์คุณบอกว่ามันจะลงแรง
เสียงของพี่เอกดูเหมือนหายไปครับ
ไม่ผมถามคุณว่าล้างพอร์ตไหม เพราะหลังสงกรานต์คุณบอกว่ามันจะลงแรง
ผมไม่ ได้จะใช้คำว่าลงแรงแล้วกันนะครับใช้คำว่า sideway down ลงไปเรื่อยๆ
ครับ อะไรนะต้มกบไงที่คุณบอกต้มกบไง
ใช่ครับคือต้มกบเนี่ยแหละครับมันแย่ยิ่งกว่าลงแรงอีกนะครับพี่เอกเพราะว่า
เพราะลงแรงมันจะขาดทุนครั้งเดียวแล้วก็ไม่ขาดทุนแล้วแต่ต้มกบเนี่ยโอกาสโดนหลอกหลายครั้ง
ใช่แล้วก็ ใช่คือถ้าลงแรงปุ๊บเนี่ยเราก็ตัดสินใจง่ายแต่เลิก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 อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอีต้มกบเนี่ยเหนื่อย
ครับ เออเออ
นะครับมันทำให้เราตัดสินใจยากลำบากนะครับแล้วก็ทุกอย่างผมก็ยังยึดตามแผนนะครับคือจริงๆแล้วมันเป็นแผนที่วางเอาไว้
เออ ครับ
ซึ่งด้วยความที่มันเป็นแผนที่วางเอาไว้เนี่ยแปลว่ามันก็อาจจะผิดก็ได้ นะครับมันอาจจะไม่ได้จะเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยแผนที่ว่าเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม กดโคโฮสสักครู่หนึ่ง เอาเชิญครับ
แผนที่ว่านะฮะเนี่ยมันก็คือแผนนี้นะครับ ขออนุญาตแชร์นะครับ
ได้เลยครับ
คือเราก็แค่จะขึ้นถึงจุดพีคในตอนเดือน มีนาเมษา นะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มลงก่อนที่การประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ย
อ่า
จะยุติลงนะครับแล้วหลังจากนั้นจะไม่มีแรงขับเคลื่อนเลยแล้วเราจะสไลด์ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้คือตั้งแต่ต้นมกราที่เราคุยกันว่าไตรมาสหนึ่งจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ อืม ครับ
แผนแรกเนี่ยมันผ่านแล้วแต่นับจากนี้มันจะเป็นเรื่องอนาคตเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือที่มองไว้ผมก็มาถึงวันนี้เนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ต้องเปลี่ยนใจภาพนี้มันก็จะเกิดขึ้นมันคือมันจะสไลด์ลงไปเรื่อยๆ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 นะครับ
อืม อ่า คือนี่นะครับถ้านักทุนดูตรงนี้นะครับตั้งแต่ไพรซ์เส้นสีเหลืองๆที่ตัดลงเนี่ยคุณประกิตบอกว่าตั้งแต่หลังไตรมาสที่1ถูกไหมนะ
ใช่ครับ
นี่นะเขาจะตัดลงนะและ earning ก็จะลงตามนะก็คือเราตอนนี้เราอยู่แถวเนี้ยว่างั้นเถอะตอนนี้เราอยู่แถวนี้
ครับใช่ครับใช่ครับก็น่าจะเริ่มเข้าสู่สภาวะซึมลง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 ไปนะครับ
ครับ
ก็สภาวะนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรก็คือต้องสร้างกรอบ channel ดีๆลงมา
อ่า
นะครับมันไม่ถึงขนาดแบบว่าโอ้โหมันจะทำอะไรให้การลงทุนมันทำอะไรไม่ได้มันคงไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะครับพี่เอกเพราะว่า sideway down เนี่ยถ้าเราเข้าใจมันเราก็อยู่กับมันได้ครับ
แล้วตอนนี้หุ้น800กว่าตัวมันก็มีตัวเล่น
มันยังไงก็ต้องหาได้เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าภาพใหญ่เนี่ยมันอาจจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหไปได้สวยงามอะไรมากแต่ว่าเราก็แค่สร้างกรอบให้กับมัน
มัน800 กว่าตัว ครับ
นะครับ ซึ่งกรอบของมันเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้ นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ว่าไปก็แกว่งลงไปในกรอบ เราก็แค่หาข้างล่างแล้วก็หาข้างบนดีๆรอซื้อตอนที่มัน test ข้างล่างเด้งขึ้นไปแล้วก็ขายข้างบน นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มหุ้นให้ดีๆมันก็น่าจะพอเอาตัวรอดได้นะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้มันมีศัพท์คำหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมานะครับในเช้าวันนี้ที่น่าสนใจคือเขาก็ เป็น global fund แห่งหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละแต่ผมจำได้แต่สิ่งที่เขาพูดเขาบอกว่า don't fight the Fed when it is fighting inflation
อืม
อ่ะคือเราอย่าไปสู้กับเฟดอยู่2ตอนตอนแรกคือตอนที่เขาปล่อยเงินลงมา
อืม
เราอย่าไปขวางเขานะเราก็ต้องเล่นตามเขาในทางตรงข้ามครับตอนที่เขากำลังจะดูดเงินกลับแล้วรอบนี้เขาเอาจริงเอาแรงด้วยเนี่ยเราก็อย่าไปฝืนกับเขา
อืม ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรรู้ไหมน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง
ใช่ใช่ไม่ว่าจะเป็นขาไหนก็แล้วแต่
พวกนักลงทุน เก่าๆเขาสอนกันมาคุณประกิตเขาสอนมาตั้งแต่ในอดีตแล้วเวลาเทรนขาลงหรือขาขึ้นเนี่ยน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางอืม
ครับ ครับ
อืม
ครับก็ ดังนั้นมันน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆนะครับแล้วถ้าเรามองกันที่ ภาพของ SET Index เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งนะฮะว่าสัญญาณ sell เนี่ยมันกำลังเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ sell เล็กๆ sell เล็กๆนะดูอันนี้ดูจากรูปนะครับพี่เอกเห็นไหมฮะ MACD เนี่ยมันถูกบีบแคบลงมาเฉยเลย
ครับ
จากเหตุการณ์การลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วนะครับจากเดิมที่
อืม
MACD ฉีกห่างออกกว้างมากที่สุดนะฮะ ในรอบเดือนอยู่ดีพฤหัสปุ๊บบีบแคบเข้ามาแล้วการบีบแคบเนี่ยมันเป็นตัวบีบค่าเฉลี่ย นะครับ
ครับ
ตอนนี้ พอผมไปนั่งคำนวณด้วย Excel เนี่ยนะฮะวันนี้นะต่อให้บวกนะ
อืม
ต่อให้บวกเป็น1690นะฮะ MACD เมื่อเทียบกับ Signal Line เนี่ยมันก็จะบีบแคบเข้ามาอยู่ดี
อ่า
แล้วพรุ่งนี้ต่อให้วันนี้บวกนะฮะพรุ่งนี้นะแล้วถ้าพรุ่งนี้อยู่ที่เดิม 1690 MACD ก็จะตัดลงอยู่ดีเห็นไหมฮะลงมา
อ่า อ่าเพราะมันใช้ค่าเฉลี่ยตัดกันผมเข้าใจ
ใช่ เพราะฉะนั้นสัญญาณ
ครับ
sell เนี่ยมันมาอยู่แล้วแล้วถ้าเราจะเห็นว่า MACD มันเป็น indicator ที่เหมาะกับใช้งานกับเซ็ตมากเพราะว่ามันกินระยะเวลาแล้วก็มีน้ำมีนวลไม่ว่าจะเป็นตัดลงหรือตัดขึ้น นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นขานี้ขานี้คือโดนแน่ๆ
แต่ภาพที่คุณประกิตเพิ่มเปิดตรงนี้นะเอาภาพนี้เลยนะใครที่เป็นขาเทคนิคจะกังวลนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
MACD ไม่ว่าจะ pattern กันดูข้างบนใครที่เป็นขาเทคนิคแบบจ๋าๆหน่อยนะภาพนี้ไม่ค่อยสวยฮะ
ใช่ ไม่สวย นะครับก็ผมว่าภายใต้สถานการณ์นี้เราก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ
ครับ ครับ
คือมันอาจจะเป็น sell in April แล้วก็จบตอนต้นเมษก็ได้ใคร อาจจะรู้อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ผม
ครับ
มองว่ามันจะไม่ได้จบแบบ ว่ากลับไปขึ้นเลยมันจะเป็นจบแบบเพื่อเป็น sideway down อยู่ดีคือดิ่งนี้
อ่าอ่าอ่า
เด้งๆมาแล้วก็เดี๋ยวก็โดนกดลงมาอีกตอนนั้นนะฮะ สิ่งที่เราอาจจะต้องมีโอกาสที่อาจจะเป็นตัวช่วยเรา อาจจะไม่ได้ช่วยก็ได้นะครับเพราะเราหยุดคือวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาครับพี่เอก
ครับ
ปรากฏว่ามันจะมีการคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อที่เดือดมากก็คือ CPI ของอเมริกาเนี่ยจะพุ่งไปถึงประมาณ 8%
ครับ
นะครับ 8% เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะเป็นจุดพีคแล้ว พอเป็นจุดพีคอะดีไม่ดีพรุ่งนี้ตลาดหุ้นอเมริกาจะขึ้นเอา
อ่า เออก็คือมองไม่แรงกว่านี้ละไม่แรงกว่านี้ละ
แต่ เนี่ย 8.4% นะฮะ survey นะฮะคือก็คิดว่าตลาดหุ้นอเมริกาพรุ่งนี้อาจจะขึ้นเอาเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรเราเพราะเราหยุดไปตั้ง3วัน
ครับ
แล้วใน3วันที่เราหยุดเนี่ยวันที่14ก็จะมีการประชุม ECB
ครับ
แน่นอนว่าตอนนี้การคาดการณ์เงินเฟ้อของทางฝั่งยุโรปเนี่ยมันแรงมาก
ครับ
ก็น่าจะบีบทำให้ ECB ต้องเปิดทางเลือกเปิดช่องให้กับตัวเองในการที่จะใช้นโยบายการเงินตึงตัวในเร็วๆนี้ เขาจะค่อยๆบอกตลาดแล้วว่าฉันมีโอกาสที่จะทำนะเตรียมตัวใจกันไว้ด้วยนะฮะมันน่าจะเกิดขึ้นในการประชุมในวันที่14นะครับก็หลังสงกรานต์เนี่ยมันก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่
อืม อืม
ดูเหมือนว่าตลาดเราอาจจะมีโอกาสที่จะซึมลง มากกว่าที่จะขึ้นนะครับตัวช่วยเรามีอื่นๆอีกไหมก็อาจจะมีเรื่องนี้นะครับ
อืม
ทำมาทุกๆไตรมาสก็คือผลประกอบการครับไตรมาส1ปีนี้ก็น่าจะทำออกมาเป็นดีที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ 300,000 กว่าล้าน
ครับ
นะครับพวกกลุ่มหุ้นที่จะมีผลประกอบการดี YOY QOQ อาจจะเป็นตัวช่วยเราก็ได้
อืม
นะครับไอ้สีเขียวเข้มเนี่ยนะฮะถ้าท่านใดอยากจะเก็งกำไรอะไรก็อาจจะไปเน้นในกลุ่มที่จะมีผลประกอบการดี YOY QOQ ก็อาจจะพอช่วยได้บ้างมั้งนะฮะ
แปลว่าไอ้กลุ่มที่อยู่ในภาพสีเขียวๆเนี่ยถ้าจะเลือกเล่นยังเลือกเล่นได้
ใครอยากจะเก็งงบก็ลองดูแต่ถ้าเป็นผมจะไปจำเพาะเจาะจงเนี่ยอยู่ประมาณ3กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มค้าปลีก
อืม อืม
กลุ่มค้าปลีกเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ในยามที่เงินเฟ้อสูงแล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวได้ดีในทุกๆรอบ ก็ CRC CPO Home Pro Makro ก็ยังคงโฮได้อยู่ในพอร์ตนะครับอีกกลุ่มนึงก็กลุ่มโรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยใครจะยังไงก็แล้วแต่เขาก็จะปรับเพิ่มขึ้นราคารักษาพยาบาลก็ทำได้อยู่แล้วนะครับก็เน้นไปที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่อย่างเช่น
ครับ อืม ครับ
BH หรือโรงพยาบาลขนาดกลาง BCH IMH อย่างนี้เป็นต้นและสุดท้ายเลยซึ่งน่าจะเป็น top pick ของผมในวันนี้ด้วยเนี่ยก็คือพวกกลุ่มบริหารสินทรัพย์ นะครับ AMT กับ
อืม
CHAYO นะครับตัวที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือ CHAYO เพราะมันยังไม่ได้ขึ้นเลย
อ่า เท
ก็จะเป็นตัวเด่น
คขึ้นมาเลยครับเพราะว่าเข้าใจว่าคุณประกิตจะเน้น CHAYO คุยตั้งแต่วันศุกร์ละเทคขึ้นมาเลยครับวันนี้แนะนำ
ใช่ครับ
CHAYO นะฮะ
ใช่ครับก็ CHAYO เนี่ยตอนนี้เขาก็กำลังจะออกระดมทุนออกหุ้นกู้ชุดใหม่ซึ่งแน่นอนว่าก็คงระดมทุนได้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะฮะไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ CHAYO เราถ้าเราไปดูกราฟนะครับเราจะพบว่า
ครับ
โอ้ให้พี่เอกมองเลยก็ได้ครับเนี่ย
ฮะ
พี่เอกอาจจะเริ่มรู้สึกแบบว้าวว้าวว้าวนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
<laughs>
โอ้ดูดิฮะมันยกฐานขึ้นไปภายใต้กรอบ
ครับ
channel ได้ดีมากๆเลยนะครับจะมีย่อมีอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมว่าก็เราก็รอเบรกออกจากกรอบก็ได้นะครับ
ครับ อืม
เนี่ยเบรกออกจาก12.80 นะครับก็น่าจะมีโอกาสไป 13.50 14 บาทได้จะมีความเสี่ยงเรื่องนึงก็คือมันอาจจะ
ครับ
overbought แล้วอาจจะมีย่อๆบ้างก็ต้องระวังนะครับ
อืม
แต่ดูทรงแล้วน่าจะไป
ครับ
นะ
ครับเพราะฉะนั้นแนะนำCHAYOนะครับ
ใช่ครับ
กลยุทธ์ในระยะสั้นเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องต้มกบก็คือต้องพยายามเน้นลดพอร์ตถ้าไม่ใช่ตัวที่เราคิดว่าดีจริงนะฮะ
ใช่ใช่ก็ถึงเงินสดสัก 40% ที่เหลือก็เน้นค้าปลีกนะฮะเน้นพวกบริหารสินทรัพย์เน้นพวกโรงพยาบาลแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็รอดูอาการ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าตลาดน่าจะแย่ๆก็ ประมาณจนถึงสัปดาห์แรกหรือสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาแล้วจะยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
ได้ครับได้ครับชัดเจนฮะคุณประกิตครับสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยนะครับพบกันอีกทีจันทร์หน้าเลยนะครับ
ครับ ครับครับพี่ครับครับ
ขอบคุณครับคุณประกิตครับ